ช่วง ลมหายใจแห่งสติ
ให้เราเล่นเกมลมหายใจ สั่งลมหายใจได้สั่งชีวิตได้ ตั้งกระดูกสันหลังตรงปล่อยไหล่สบาย จดจ่อจิตอยู่กับลมหายใจเข้าที่อ่อนโยน ลมหายใจเบา กายผ่อนคลาย ใจสงบ แต่รู้ชัดอยู่ มีสภาวธรรมใดปรากฏขึ้น แค่รู้แล้วปล่อย อย่าคลุกคลี เห็นสภาวธรรมนั้นแค่มาแล้วไป ใจเป็นอิสระต่อไปอีก อ่อนโยนรู้ ผ่อนคลายก็รู้ รู้เท่าทันปัจจุบันขณะ อดีตแตะปัจจุบันไม่ได้ มันจึงเรียกว่าจบ เมื่อจบก็ไม่เจ็บ ใช้ปัจจุบันขณะ ก้าวต่อไป ด้วยใจ ที่รู้ตื่นและเบิกบาน อ่อนโยนรู้ ผ่อนคลายรู้ต่อไปอีก จิตบริสุทธิ์ ตั้งมั่น ควรกับการงาน คุณแม่ขอเชิญชวนท่านใช้จิตอย่างนี้ ที่เป็นสัมมาสมาธิเจริญเมตตาให้กับชีวิต อหังแปลว่าข้าพเจ้า สุขิโตโหมิ คือข้าพเจ้าจะเป็นผู้ที่มีความสุข เพื่อความไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่มีศัตรูทั้งภายในและภายนอก ไม่เศร้าโศกอยู่กับความพยาบาทและผูกโกรธ อดีตจบ ปัจจุบันจึงสดขึ้น ให้เราเจริญเมตตาภาวนา พนมมือขึ้นเคารพชีวิต อหัง สุขิโตโหมิ อหังนิพทุกโขโหมิ อหังอเวโรโหมิ อหังอัพยาปโชโหมิ อหังอนีโคโหมิ อหังสุขีอัตตานัง ปริหารามิ ต่อไปจะนำท่านแผ่เมตตา ไปยังมารดาบิดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และญาติมิตรทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งใจ ที่จะกตัญญูรู้คุณ กรุณาว่าตาม มะมะมาตาปิตุ อาจาริยา ญาติมิตตา อเวราโหนตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปะริหารันตุ ต่อไปจะนำท่านแผ่เมตตาให้เป็นอัปปมัญญา ให้ยังไม่เลือกปฏิบัติ มนุษย์ก็ดี เทวดาก็ดี แม้แต่สัตว์นรกในอเวจีก็ดี สุขทุกข์อยู่ก็ดี มีตัวตนหรือไม่ก็ดี เป็นอริยะบุคคลแล้วก็ดี ด้วยจิตที่คิดจะให้ที่เบาเพราะเกลี้ยงเกลาจากกิเลส การให้จึงกว้างขวาง ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ขอให้ทุกท่านตั้งใจ สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตา สัพเพปุครา สัพเพอัตตภาวะ ปริยาปนา สัพพาอิทิโย สัพเพปุริสา สัพเพอริยา สัพเพอนะริยา สัพเพเทวา สัพเพมนุสสา สัพเพวินิปาติกา อเวราโหตุ อัพยาปัชชาโหนตุ อนีคาโหนตุ สุขีอัตตานัง ปะริหารันตุ คุณแม่ก็ขออนุโมทนาต่อการให้ธรรมะ ขอให้การให้ธรรมะชนะ หัวใจของคุณที่จะจมอยู่กับอดีต อดีตจบ ปัจจุบันไม่จม ชีวิตก็ไม่เจ็บนะคะ ธรรมะสวัสดีค่ะ